สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้ากับไม้จัดเซตนะคะ รอบนี้บอกเลย เซตรอบนี้ เอ่อ ไม้จัดเซตรอบนี้น่าจะเป็นครั้งที่ สามสิบสี่ นะคะ แจ้งก่อนเลยว่าเซตนี้ขาย ขายเอาสังคมนะคะ เซตนี้ขายเอาสังคมในหนึ่งเซตประกอบด้วยไม้สามต้นนะคะ แม่ค้าให้ไปเซตละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะ ได้ไปสามต้น หนึ่งร้อยบาท รวมส่งให้นะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางเลย หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น หนึ่งเซตมีสามต้น ฟังไม่ผิด บ่ต้องตกใจจ้ะ บอกแล้ววันนี้มาขายเอาสังคมนะคะ กติกาง่ายๆนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามช่องแม่ค้ากดฝากกดติดตามให้ด้วยนะ นะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็ขอสงวนสิทธิ์นะคะ อ่า บ้านละหนึ่งเซตนะคะ บ้านละหนึ่งเซตเท่านั้นนะคะ ใครที่เคยรับแล้ว คราวหน้าต่อไปก็ขออนุญาตเนาะ สงวนสิทธิ์ให้ ให้บ้าน คือไม่ซ้ำบ้านเนาะ ให้บ้านละหนึ่งเซตอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะโน้ตเอาไว้เนาะว่าบ้านเลขที่ไหนของใครรับ รับไปแล้วบ้างอย่างนี้นะคะ แม่ค้าจะมีมาแบ่งปันให้เรื่อยๆ ฝากกดติดตามช่องด้วย เดี๋ยวจะพลาดโปรดีๆแบบนี้นะคะ สามต้น หนึ่งร้อยบาท แพ็คแบบตะกร้านะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้ แพ็คราคาเดียวมาตรฐานเดียวกับไม้ราคาสูงเลยนะคะ ไม่ว่าไม้จะราคาไหนแม่ค้าแพ็คให้มาตรฐานเดียวกันนะคะ รับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในแต่ละเซตนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงวันพุธที่หนึ่งกุมภานะ จัดส่งให้วันที่สองนะคะ วันพฤหัสนะ ที่สองกุมภาพันธ์นะจ๊ะ เห็นแล้วปุ๊บชอบเซตไหน ไม่ต้องเลือกนานจ้ะ ร้อยเดียวถูกมาก รวมส่งให้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ โทรหาแม่ค้าเลย <laughs> นะคะ อ่ะ เซตที่หนึ่งค่ะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ นก นกสุดแสวงนะคะ นกสุดแสวงก็คือผ่ามาจากขุนไกรนะ แต่เขายังไม่ป้าย อาจจะไปเปิดป้ายใบไหนก็ได้นะคะ ถ้าไปเปิดป้ายที่ใครก็ดีใจด้วยนะคะ นกสุดแสวงหนึ่งต้นนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่า นกสุดแสวงหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นเท้ารำไพนะคะ เท้ารำไพแผลงแดงนะคะ หนึ่งต้นจ้ะ ส่วนตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดเขาจะชื่อว่าวิจิตรจินดานะคะ วิจิตรจินดาหนึ่งต้นนะคะ ไม่ค่อยด่างนะคะ ไม่ค่อยป้ายตัวนี้นะคะ ให้ไปหนึ่งต้นนะคะ สวยก็คือด่างน้อยนะคะ นี่นะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้น เซตนี้อยู่ในเซตที่หนึ่งจ้ะ ต่อมาเซตที่สองก็จะมีเป็นนางเกาสุริยานะคะ เริ่มขึ้นลายมาแล้วแบบนี้จ้า อันนี้ก็เป็นเท้ารำไพนะคะ แผลงแดงนะคะหนึ่งต้น แล้วก็เป็นสบายนางฟ้านะคะ สบายนางฟ้าหนึ่งต้นนะคะ จัดอยู่ในเซตที่สอง ฟังไม่ผิดเด้อ บ่ต้องตกใจ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น รับเซตไหน แจ้งแม่ค้าได้เลย ให้บ้านละหนึ่งเซตเท่านั้นนะคะ บ้านละหนึ่งเซตนะคะ ต่อมาค่ะ เซตที่สามนะคะ ก็จะมีเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าหน้าแดงนะคะ ตัวนี้หน้าแดงแต่ว่าเขายังไม่ค่อยด่าง อ่า เป็นตัวหน้าแดงแต่ยังไม่ค่อยด่าง ผ่าจากแม่ด่างที่สวยสดงดงามนะคะ แต่เขายังไม่เฉิดฉายนะ ให้ไปด้วยนะคะ หนึ่งต้น ต้นตัวนี้เป็น เอ่อ มหาชัยนะคะ แผลง เขายังไม่ป้ายนะ มหาชัยนะคะ แผลงแดงหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เป็นพระโมคคัลลานะนะคะ ต้นนี้พระโมคคัลลานะ แข้งหลุดไม่มีแข้งนะคะ แต่กัดสีมาแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้น อ่า เซตที่สามจ้ะ ต่อมาเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ ถ้าใครโทรทันก็ทันนะคะ แม่ค้าดีใจด้วย แต่ถ้าใครโทรไม่ทันหรือมาช้าไปไม้หมดแล้ว กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมีโปรดีๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกโปรโมชั่นขายเอาสังคมนะ มาให้อีกเรื่อยๆนะคะ ติดตามแม่ค้าไว้ อย่าพลาดเลยทีเดียวเชียวนะคะ อ่ะ เซตที่สี่ค่ะ มีนางเกาสุริยานะ ให้ไปหนึ่งต้นนะ แล้วก็มีเป็น อันนี้หลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่สิทธิ์นะคะ ติดด่างมาหน่อยๆแบบนี้ด้วยหนึ่งต้นนะคะ บอนกาบนะ หลวงปู่สิทธิ์หนึ่งต้น แล้วก็เป็น นพเก้านะคะ นพเก้าหน้าแดงนะคะ หนึ่งต้นนะคะ เขายังไม่ค่อยเฉิดฉาย อ่า แต่พื้นใบเขาสวยนะคะ นพเก้าหน้าแดง ต่อมาค่ะ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าก็จะประกอบไปด้วย ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์จะออกไกลๆนิดนึงนะ ออกไกลๆหน่อยนะคะ หนึ่งต้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าชื่อมันผิดพลาดประการใดไหมคะ ขออภัยด้วยนะ บางทีมันนานแล้วแม่ค้าลืมนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นวังทองนะคะ ให้อีกหนึ่งต้นนะคะ โอ้ยน้องไปเล่นกันที่อื่นลูกไป ไปไปไป วังทองหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้เป็นนพเก้า นพเก้าแผลงเขียว นี่โฉบผ่านกล้อง นพเก้าแผงเขียวนะคะ อีกหนึ่งต้นนะ อ่า เซตที่ห้าจ้ะ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท ยกหูโทรหาได้เลย ให้บ้านละเซตเท่านั้น หนึ่งร้อยรวมส่งให้ไปเลยนะจ๊ะ ถามว่าได้กำไรไหมไม่ได้ละจ้ะ เอาสังคมอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ อ่า ต่อมาค่ะ เซตที่หกมีวังทอง ไม่ใช่วังทองจ้ะ เอ่อ สามวัง สามวังหนึ่งต้นนะคะ ขุนไกร ขุนไกรนี่ถ้าป้ายเขียวแบบนี้เราเรียกว่าขุนไกรนะคะ หนึ่งต้น อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผลง ศิลาหุ้มทองแผลงนะคะ เนี่ยใบล่างๆเขาเคยด่างๆมาแบบเนี้ย ก็คือมีน่าจะมีเชื้อด่างนะคะ ศิลาหุ้มทองแผลงเขียวนะคะ อีกหนึ่งต้นนะ อ่ะ ให้ไปอยู่ในเซตที่หกค่ะ ต่อมาเซตที่เจ็ดจ้ะ เซตที่เจ็ดก็จะมีเป็นเท้ารำไพนะคะ แผงแดงหนึ่งต้นค่ะ อันนี้เป็นนกสุดแสวงนะคะ นกนกสุดแสวงหนึ่งต้น แล้วก็เป็นนางเกาสุริยาค่ะ เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ หนึ่งต้นนะคะ นางเกาสุริยา อ่า สามต้นนี้อยู่ในเซตที่เจ็ดจ้ะ ต่อมาเซตที่แปดนะคะ เซตที่แปดก็จะเป็นนกสุดแสวงค่ะ หนึ่งต้นนะ ยังไม่ป้ายเรียกนกสุดแสวงนะคะ ถ้าป้ายแล้วก็เป็นขุนไกรนะคะ นกสุดแสวงหนึ่งต้นนะคะ ชมพูสิรินะคะ หนึ่งต้น แล้วก็เป็นนพเก้านะคะ นพเก้าหน้าแดงนะคะ แต่ยังไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ อันนี้จะแบบว่า สะกิดเห็นไหม เขาจะมีเชื้อแบบนี้คือผ่ามาจากแม่ด่าง แต่เขายังไม่เฉิดฉายนะคะ นพเก้าหน้าแดงไปอีกหนึ่งต้นนะคะ อ่า สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปด เดี๋ยวไหมคะ ไปไวนิดนึง ต่อมาเซตที่เก้านะคะ ก็จะมีเป็นเท้ารำไพแผลงแดงแบบนี้เลยหนึ่งต้น ขุนไกรค่ะ ป้ายมาแล้วนะคะ เป็นขุนไกรนะคะ แล้วก็เป็นนพเก้านะคะ นพเก้าหน้าแดง หน้าแดงยังไม่ด่างนะคะ หนึ่งต้นนะ อ่ะ สามต้นนี้อยู่ในเซตที่เก้าจ้ะ ต่อมาเซตที่สิบค่ะ เซตที่สิบก็เช่นเคยค่ะ มีนพเก้าหน้าแดงนะ นี่พยายามอยากจะด่างอยู่ แต่ยังไม่เฉิดฉายเท่าไหร่ อาจจะไปเปิดใบใหม่ที่ลูกค้าก็ได้นะจ๊ะ ต่อมาแล้วเป็นขุนไกรนะคะ ป้ายเขียวมาแล้วเป็นขุนไกร ส่วนต้นนี้เป็นสุรพลนะคะ สุรพลนะ มีตำหนิที่ใบแบบนี้นะคะ ขอคนรับได้เนาะ อ่าจัดอยู่ในเซตที่สิบค่ะ เซตละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ใครทัน ใครเห็นคลิปไวก็คือกดติดตามไว้อะ แล้วเขาจะเด้งแจ้งเตือนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเห็นคลิปไวได้ไปแม่ค้าดีใจด้วย แต่ถ้าลูกค้าใหม่หรือท่านอื่น ระบบมันเพิ่งเด้งขึ้นไปแจ้งเตือนยังไงแม่ค้าขออภัยด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้นะ เวลามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เนี่ยสามต้นให้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ แพ็คแบบตะกร้าคือแถมตะกร้าให้ไปใส่ของได้อีกเด้อ นะคะ ถูกใจต้นไหนโทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรีบแพ็คให้นะ จัดส่งให้พรุ่งนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ